สวัสดีค่ะ Belove กลับมาแล้วค่ะ หลังจากไปซุ่มเรียนการอ่านไพ่มานะคะ ก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาเปิดคลิปให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้รับรู้กันนะคะ ว่าเทวดาอยากบอกอะไรกับพวกคุณค่ะ เอ่อ Belove จะเป็นอ่านไพ่ในแนวจิตวิญญาณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ่อ ก็ขอให้มอบคลิปเหล่านี้ที่จะเปิดจากหลังต่อหลังจากเรียนต่อไปเนี่ยให้กับคนที่มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แต่ว่าอะไรที่ไม่ดีก็อาจจะตัดไปนะคะ ก็รับไว้แต่สิ่งที่ดีๆ ก็ Belove ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุข เอาละค่ะวันนี้นะคะ Belove ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ถามถึงปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ Belove นับถือนะคะ ว่า อยากจะมาบอกอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขอให้ท่านเมตตาประทานคำพูดดีๆ หรือว่าอวยพรดีๆให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้ว Belove ก็เปิดไพ่ได้สามใบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณอยากจะบอกอะไรพวกคุณค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ท่านน่ะอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็หนักแน่นอยู่กับความดีที่ทุกคนมีอยู่ค่ะ ท่านเตือนให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตทุกวันนี้นะคะ ทุกคนต้องไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตค่ะ อย่าเผลอเลอปล่อยให้ทำอะไรที่มันเป็นไปตามอารมณ์แล้วก็ความต้องการจนกระทั่งลืมเรื่องเหตุผลนะคะ ขอให้ทุกคนหนักแน่นแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความดีความชอบ ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นแล้วอ่ะ เออจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ในวงจรชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตที่มันไปข้างหน้าที่มันก้าวไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้า ถ้าคุณมีความดียึดมั่นในความดีแล้ว เชื่อเลยว่ายังไงก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ แต่ถ้าคุณทำชั่วตั้งใจทำในสิ่งที่ไม่ดีทั้งๆที่คุณก็รู้ว่ามันคือสิ่งไม่ดีอะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูอยู่นะคะ ท่านก็จะทำให้คุณได้พบกับกรรมที่คุณได้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีลงไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวงจรชีวิตหรือว่าเขาเรียกอะไรเดียวัฏจักรชีวิตนะคะ คุณจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าคุณยึดมั่นในศีลธรรมและศีลห้านะคะ ถ้าคุณทำได้อย่างที่ท่านเตือนไว้และท่านเอ่ออยากจะให้คุณทำนะคะ ท่านอวยพรให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จค่ะ ชีวิตคุณก็คือจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ฉายแสงในทุกเช้าอะค่ะ ชีวิตคุณก็จะมีแต่ความแบบ ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ท่านเป็นคำอวยพรที่จะมีให้สำหรับคนที่ยึดมั่นในความดี และก็หนักแน่นในความ ในตนเองนะคะ ท่านเตือนไว้เนาะ ก็ ขอให้พวกคุณยึดมั่นในความดีนะคะ เวลาจะทำอะไรก็ เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างคุณและคอยดูคุณอยู่ ถ้าคุณทำดีคุณก็จะได้สิ่งที่ดีตอบแทน แต่ถ้าคุณทำไม่ดีคุณทำชั่ว รับรองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มามันจะสูญเสียไปอย่างง่ายดาย ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ Belove ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ